ตอนนี้ไม่ได้เลยครับ ตรงนี้แปลงที่นี่นะครับ วัดนี้ไม่มีตั้งแต่เมื่อวานนี้ ไม่มีตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ก็ ศรัทธาถ้าจะทำก็เราก็เลยสรุปแล้ว ถ้าเขาฝากมาถ้าเราไม่สบายใจเราก็เอาไปคืนเขา นะครับ เอาไปคืนเขาว่าวัดไม่มีใบอนุโมทนาบัตรให้ก็เลยไม่กล้าที่จะใส่ปัจจัยลงในตู้นะครับ ถ้าจะทำบุญก็เอาไปทำใหม่ทีหลัง นะครับ วัดนี้สบายใจดีครับผมครับ ท่านที่เคารพ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีท่านเสด็จเข้าพระผาที่ประทับแล้วก็จะทรงทอดผ้าไตรสวดพระโมลีสามไตร ทอดที่เมรุกลางหาดนะครับ จากนั้นพระสงฆ์สมณศักดิ์สามรูปก็จะพิจารณาผ้าไตรตามนั้น เสร็จ แล้วก็จะทรงทอดผ้า
อายุถึง 94 ปีนะครับ แล้วก็อยู่ในสมณเพศเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพระเดชพระคุณได้สร้างคุณงามความดีนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาสั่งสม บุญบารมีสอนลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะ ทางด้านกรรมฐานนะครับได้ถ่ายทอด ได้อบรมได้สั่งสอนพระสงฆ์สามเณรฆราวาสญาติโยม ซึ่งทุกท่านได้รับความสุขความเจริญภายใต้ร่มธรรมของพระเดชพระคุณเพราะฉะนั้นทุกท่านมีความเอิบอิ่มใจได้รับความสุขความเจริญได้นึกถึง พระคุณของหลวงปู่จึงได้พร้อมกันจัดพิธีพระราชทานเพลิงถวายหลวงปู่ อย่างยิ่งใหญ่และก็สมเกียรติที่สุดทำดีที่สุดเตรียมการมาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเกิดด้วยบุญญาธิการเพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาและก็คอยสดับตับข่าวว่าจะมีงานพระราชทานเพลิงหลวงปู่วันไหนนะครับทุกท่านก็ได้มาเป็นเจ้าภาพส่วนต่างๆตามลำดับตั้งแต่หลวงปู่ ละสังขารเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นมานะครับทุกท่านก็ได้มาร่วมพิธีโดยลำดับ บางท่านก็มาเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายนะครับบางท่านก็ มาทอดผ้าไตรบังสุกุลถวายหรือว่าบริจาคจตุปัจจัยถวาย และก็ที่สำคัญนะครับตลอดระยะที่เวลาที่ผ่านมานะครับก็จะมีคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์มาตั้งโรงทานบริการถวายพระเจ้าพระสงฆ์และก็บริการผู้มาร่วมงานโดยต่อเนื่องนะครับตลอดระยะเวลา 151 วันนะครับถึงวันนี้ได้นับเวลาได้ 151 วันถ้านับเป็นเดือนก็ 5 เดือนนะครับ 5 เดือน เต็มนะครับที่หลวงปู่ละสังขารไป นั้นก็ได้รับ คณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์และก็พุทธศาสนิกชนที่เคารพศรัทธาในหลวงปู่ก็จัดถวายมาโดยลำดับอย่างในวันนี้ครับภาพที่ทุกท่านเห็นถ้าท่านเดินเข้าไปภายในบริเวณวัดนะครับจะมีพระเจ้าพระสงฆ์นะครับ พำนักอยู่แล้วก็มีญาติโยมมาร่วมงานมาคอยงานมาร่วมรอเวลาที่จะมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงนะครับสรีระสังขารหลวงปู่มากมายแต่ละเต็นท์ต่างๆกระจายไปทั่ววัดนะครับก็จะมีตั้งโรงทานโรงน้ำปานะ ถวายพระเจ้าพระสงฆ์และก็บริการผู้ร่วมพิธีตลอดนะครับนี่เกิดด้วยบุญบารมีทุกท่านทุกคนที่มานะครับไม่ได้กะเกณฑ์กันมานะครับไม่ไปบังคับกันมา ทุกท่านมาด้วยใจนะครับมาด้วยใจมาด้วยจิตที่เป็นบุญกุศลเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับที่ทุกท่านได้รับความสงบสุขร่มเย็นภายใต้บารมีธรรมของหลวงปู่เพราะฉะนั้นในโอกาสพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่ทุกท่านจึงต้องการที่จะแสดงออกความ สำนึกในบุญคุณบูชาคุณของหลวงปู่ครับ
บ่ายนี้บรรยากาศก็สลับทั้งมีแสงแดดมาบ้างแล้วก็มีเมฆมาบังเพื่ออำนวยความสะดวกให้ บรรดาศิษยานุศิษย์ ของ หลวงปู่นะครับทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์นะครับ ทั้งแสงแดดและมี เมฆมาบังเอื้ออำนวยความสะดวกบ้างนะครับก็ทำให้บรรยากาศไม่สู้จะร้อนมากนักนะครับ ขอกราบเรียนให้ทราบเกี่ยวกับ รายนาม สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พิจารณาผ้าไตรพระราชทานสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว5ไตร5รูปนะครับ สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์5รูปนะครับประกอบด้วยสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดสัมพันธวงศาราม นะครับ เป็นรูปที่1นะรูปที่2สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ กรรมการคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม รูปที่3พระเดชพระคุณพระอุดมญาณโมรีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค9ธรรมยุทธวัดโพธิสมพรอุดรธานี รูปที่4พระพรหมเวทีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค5เจ้าคณะภาค4 5 6 7ธรรมยุทธ วัดสัมพันธวงศ์วรวิหาร และรูปที่5พระราชธรรมานุวัตรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธ นี่คือพระสงฆ์5รูปนะครับสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์5รูปนี้เป็น องค์ที่พิจารณาผ้าไตร พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว5ไตรนะครับ ในส่วนพระราชาคณะและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่จะพิจารณาผ้าไตร พระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธิดานามาถ3รูปนะครับประกอบด้วย1พระเดชพระคุณพระธรรมวราภรณ์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค11ธรรมยุทธ วัดเครือวันวรวิหารนะครับรูปที่2พระเทพกวี รองเจ้าคณะภาค9ธรรมยุทธวัดพญายัง และรูปที่3นะครับ พระวินัยสุนทรเมธีนะครับจากวัดมหาชนะชัยนะครับเป็น พระสงฆ์ <coughs> พระราชาคณะนะครับที่พิจารณาผ้าไตรพระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธิดามาตย์นะครับในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ ไม่ได้ใช้ ไมค์ประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งการประชาสัมพันธ์ที่เป็นเสียงนี้จะไปยุติที่เวลา 15:30 น.นะครับ คือ 15:30 น.ก็จะยุติการใช้เสียงทั้งหมดนะครับในส่วนประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ก็มีในเวลานี้ 14 นาฬิกากับ ประมาณ 15 นาทีนะครับก็ยังมีเวลาที่จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้รับทราบนะครับ ซึ่งวันนี้บรรยากาศงานวันนี้คลาคล่ำไปด้วย พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นศิษยานุศิษย์ ของหลวงปู่ศรี พระเทพวิสุทธิมงคลนะครับหรือหลวงปู่ศรีมหาวิโร องค์อริยสงฆ์แห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งท่านได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้รับก็คือหมายถึงว่าบรรดาศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับก็ เดินทางมาร่วมบำเพ็ญกุศลถวายเป็นสักการะแด่ท่านอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งการจัดเมรุพิเศษเมรุชั่วคราวพิเศษนี้นะครับซึ่ง เป็นที่ประทับใจของบรรดาศิษยานุศิษย์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจัดได้สวยงามนะครับเหมาะสมกับที่ องค์หลวงปู่ของเราได้บำเพ็ญคุณงามความดีมาอย่างมากมายนะครับเป็นคุณูปการต่อพระพุทธศาสนา เป็นแบบอย่างให้บรรดาศิษยานุศิษย์ที่เป็นบรรพชิต และเป็นข้อวัดข้อแนวทางการปฏิบัติของญาติโยมที่เป็นฆราวาสนะครับก็ได้ แบบอย่างจากการที่หลวงปู่ได้ คำแนะนำพร่ำสอนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขอ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับก่อนที่จะถึงเวลา 15:30 น.นะครับซึ่งจะยุติ การใช้เสียงก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จนะครับในช่วงนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์และก็นำสิ่งที่เห็นว่าเข้ากับงาน พระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่นะครับกับผมพันโทสำรวยทองแสงอนุศาสนาจารย์กองพลทหารราบที่ 6 พันโทวริธิกรกันเมอาจารย์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดท่านอาจารย์อดุลอัคฮาตซึ่งเป็นผู้ที่ถวายการอุปถัมภ์ดูแลหลวงปู่มาโดยใกล้ชิดนะครับก็จะ ได้นำสิ่งที่เห็นว่าเข้ากับบรรยากาศของงานในช่วงที่รอความพร้อมในช่วงเวลาที่พระองค์ท่านเสด็จนะครับก็จะเป็นการพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันมีอะไรต่างๆก็จะได้ซักถามนำเสนอนะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนผู้มาร่วมงานครับท่านอาจารย์อดุลครับในฐานะที่ท่านอาจารย์ได้ ติดตามอุปถากและก็ถวายการรับใช้ หลวงปู่มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วก็รู้ปฏิปทาและก็รู้ธรรมเนียมพระสายวัดป่าเป็นอย่างดี โดยเฉพาะท่านอาจารย์ได้ทำหน้าที่เป็นไวยาวัจกรนะครับเป็นพิธีการทางด้านศาสนาตั้งแต่วันที่หลวงปู่ละสังขารวันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นมาตลอดระยะ5 เดือนกับผมได้มาร่วมงานตามโอกาสอาจารย์ไม่เคยขาดนะครับ5 เดือนเต็มๆในตอนเย็นๆอาจารย์มาทุกวันนะครับอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้พูดถึงปฏิปทาของหลวงปู่นะครับให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้รับทราบครับท่านอาจารย์ครับ
ครับผม จริงๆแล้ว ผม อดุลนาคหาสรับราชการครู เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการที่โรงเรียนพลทองพัฒนาวิทยา อยู่ห่างจากอำเภอศรีสมเด็จนี่ประมาณ 80 กิโลเมตร ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 2554 นับถึงวันนี้ก็ 151 วัน ใน 151 วันจะเที่ยวทุกวันไปกลับ ทุกวันไม่เคยขาด นะครับ ท่านที่ กระผมได้รับใช้หน้าที่โฆษกพิธีกร ประจำพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ตั้งแต่พ.ศ. 2528 ได้พบได้เห็น ปฏิปทาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ศรี พร้อมด้วยพระเจ้าพระสงฆ์สายปฏิบัติมาโดยตลอด สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเรียนเป็นเบื้องต้น ก็อยากจะให้ทราบว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่ศรีมหาวิโรหรือมีราชทินนามว่าพระเทพวิสุทธิมงคล ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2460 นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ร่มเงาผ้ากาสาวพัสอาชีพเดิมของท่านก็คือรับราชการครู ท่านเคยมีครอบครัวมาก่อน ครับ คู่สมรสของพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ก็คือคุณยายสอน คุณยายสอนนี่ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ครับ อายุ 91 ปี ออกบวชเป็นแม่ชี ครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ มีบุตรด้วยกัน 4 ท่านนะ คนโตนี่เป็นบุตรสาว ชื่อว่า คุณแม่ปัญญี ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่คุณแม่ปัญญีเป็นบุตรสาวคนโต มีชีวิตอยู่ ลูกสาวคนที่สองบุตรสาวคนที่สองนี่ชื่อชวีวัน ถึงแก่กรรมไปแล้ว คนที่สามเป็นบุตรชาย ชื่อบุญธรรม บุญธรรมนี้ก็ถึงแก่กรรมไปตั้งแต่อายุ5 ขวบ ครับ ส่วนลูกสาวบุตรสาวคนเล็กชื่อจำจิต คุณจำจิตนี่ยังมีชีวิตอยู่ ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ศรี ยังมีบุตรอยู่2 ท่าน บุตรสาวคนโตชื่อปัญญี บุตรสาวคนเล็กก็ชื่อจำจิตเรียงง่ายๆก็คือปัญญีชวีวันบุญธรรมจำจิต ครับสี่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ออกบวชไหมครับอาจารย์ทั้งสี่ท่าน
ทั้ง คุณแม่ปัญญีไม่ได้บวชครับไม่ออกบวชคุณแม่จำจิตมงคลมะไฟสกุลใหม่เป็นมงคลมะไฟ ไม่ได้บวชแต่ว่าก็มารับใช้ คุณย่าคุณยายทวดสอนเนี่ย นะครับซึ่งมีอายุมากเป็นประจำอยู่ที่วัด
ก็คือ ออกบวชเฉพาะอดีตภรรยาของหลวงปู่เนาะ
ครับผมครับผมยังมีชีวิตอยู่
ถ้าพระภิกษุณียังมีอยู่ก็น่าจะได้บวชพระภิกษุณีนะ
โอ้น่าจะได้เป็นพระภิกษุณีแต่นี่เป็นแม่ชี
ครับ ครับ
มีอายุ91ปีแล้วครับผม
ท่านอาจารย์มีความประทับใจในหลวงปู่ยังไงถึงได้ถวายการอุปถากรับใช้มาตั้งแต่ปี 2528 ครับเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากครับและเหนียวแน่นจริงๆครับท่านอาจารย์ครับ
28 ครับผม ครับท่านที่เคารพครับ กระผมเคย รับใช้เคยศึกษาปฏิบัติด้านปริยัติ
ครับ
มาก่อนที่จะได้มารับใช้พระเดชพระคุณหลวงปู่ศรีมหาวิโร ในช่วงระยะเวลาที่ได้อยู่ใกล้ชิด ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 ความใกล้ชิดความสนิทสนมระหว่างหลวงปู่ใหญ่กับผมนี่จะอยู่เป็นช่วงห่าง เสมอต้นเสมอปลาย ท่านจะไม่ให้ความสนิทเป็นพิเศษ ครับ วันแรกเป็นอย่างไรวันสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้น ครับอันนี้คือ ปฏิปทาที่ต่อเนื่อง ได้เห็นปฏิปทาอันหนึ่งคือ กระผมมีโอกาสติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ ไปตามจิตนิมนต์ สมัยที่ท่านยังแข็งแรงจะรับจิตนิมนต์ทาง ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร นะครับไปตามที่ต่างๆบางครั้งก็ไป3 คืน3 วันบางครั้งก็ไป5 ถึง 5 วัน มันจะมีอันหนึ่งที่ประทับใจมากๆก็คือ พอเราผ่านไปแต่ละที่นี่ คณะศรัทธาต่างๆจะมาดัก ที่ทาง แล้วก็จะมาถวายหลวงปู่นำปัจจัยมาถวายบอกว่าอันนี้ถวายปัจจัยน้ำมันรถ อันนี้ถวายเป็นส่วนกลางอันนี้ถวายเป็นส่วนตัวหลวงปู่ใหญ่ ครับปัจจัยที่ถวาย บางครั้งนี่กลับมาแต่ละครั้งก็3 ล้าน 4 ล้านบาทครับกลับมาแต่ละทีพอมาถึงวัดหลวงปู่ใหญ่ก็จะ สั่ง เขาถวายปัจจัยอะไรบ้างรวมให้ดูหน่อยเราก็จะทำบัญชีอันนี้ถวายน้ำมันรถอันนี้ถวายส่วนตัวให้รับใช้ให้ใช้เป็นพิเศษอันนี้ถวายเป็นส่วนกลาง หลวงปู่ใหญ่ท่านจะสั่งว่า เอาเข้ากล่องกลางทั้งหมด เอาเข้าส่วนกลางทั้งหมดเราไม่มีสมบัติส่วนตัว
ท่านอาจารย์ครับในประวัติศาสตร์ทางด้านพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีพระมหาเถระในสมัยพุทธกาลที่ท่านมีคุณลักษณะพิเศษเรียกว่ามีเอตทัคคะไปที่ไหนก็มีญาติโยมถวายการอุปถาก มีพระเถระรูปนั้นก็คือพระศิวลีนะครับ
ครับผมครับผม
ก็ผมนึกถึงพระศิวลีนะครับแล้วก็มาที่วัดประชาคมวนารามเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่หลวงปู่ท่านสร้างนะครับ
ครับ
ปัจจุปัจจัยอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเวลาญาติโยมท่านไปที่ไหนก็จะมีญาติโยมมาถวายจตุปัจจัยแล้วก็ท่านก็เข้ากรองกลาง เสร็จแล้วทีนี้ท่านอาจารย์ จตุปัจจัยจำนวนนั้นๆที่ท่านอาจารย์บอกว่าหลวงปู่ท่านได้สร้างมรดกทางวัฒนธรรมที่ถือว่าเป็นยิ่งใหญ่ ได้ยินท่านอาจารย์พูดบอกว่ามรดกทางวัฒนธรรมชิ้นนี้นี่เป็นมรดกถ้า เป็นมรดกทางวัฒนธรรมระดับโลกนะครับอยากให้อาจารย์
ครับผมครับผม
เล่าให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนฟังหน่อยครับท่านอาจารย์ครับ
ครับครับครับ ท่านที่เคารพ พระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ศรีมหาวิโรนำพาคณะ ศรัทธา ได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็คือพระมหาเจดีย์ผาน้ำย้อยพระมหาเจดีย์ชัยมงคล พระมหาเจดีย์ชัยมงคลเกิดขึ้นหลังจากที่ประชุมคณะสงฆ์4ภาค ที่ผาน้ำย้อยพ.ศ. 2528-29 ช่วงนั้นนะครับ ตรวจทำสนามหลวงด้วยแล้วก็มีการประชุมสงฆ์ พอเสร็จแล้วก็มีคำปรารภจากหลวงปู่ใหญ่ ว่าอยากจะสร้างสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุทางพระพุทธศาสนาที่ ผาน้ำย้อย ได้นมัสการถามท่านว่าทำไมต้องมาสร้างที่ผาน้ำย้อยเพราะปกติท่านจะอยู่ประจำที่วัดป่ากุง ท่านก็เมตตาว่า ต่อไปในอนาคตผาน้ำย้อยจะเป็นศูนย์รวมแห่งพระพุทธศาสนาในภูมิภาคนี้ เราก็ดูต่อไปว่าจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่พ.ศ. 2531 ก็เริ่มวางศิลาฤกษ์ พระเจดีย์พระมหาน้ำย้อยครับโดยมี ท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธสมัยที่ท่านเป็นผบ.ทบ.รักษาการผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเป็นประธานในฝ่ายฆราวาส ทีนี้ก็ยังไม่ได้สร้างครับตอนนั้นก็มาลงมือสร้างจริงๆพ.ศ. 2535-36 เริ่มลงมือก่อสร้างพระมหาเจดีย์ที่ผาน้ำย้อย การก่อสร้างดำเนินมาตามลำดับ เปลี่ยนช่างหลายคณะเหมือนกันหลายชุดเหมือนกัน การก่อสร้าง หลวงปู่ใหญ่นี่เปิดโอกาสให้ศรัทธาทุกท่านทุกคณะไม่ได้เลือกว่ายากดีมีจนครับไม่ได้เลือกยศถาบรรดาศักดิ์ครับร่วมกัน โดยมีคุณชัดคุณวาสนานี่เป็นเจ้าภาพหลักนะ
อ๋อครับ
คุณชัดคุณวาสนาท่านก็ไปชวนเอาคุณแม่ของท่านมาด้วยคือคุณยายจินตนาชัยกูล
อืม
นี่ในส่วนที่เป็นเจ้าภาพหลักอีกท่านหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือบริษัทสมบูรณ์สุข
ครับผม อืม
ที่เป็นเจ้าภาพหลักสร้างเมรุนี่แหละครับ
อ๋อครับ
สมบูรณ์สุขนะครับคุณวรยุกเกียรพันธ์อันนี้บริจาคหินในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์ตลอด
ครับผม
และอีกท่านหนึ่งก็คือกำนันเซ้ง
อ๋อ
ที่ท่าทรายกำนันเซ้งนี่บริจาคทราย
อืม
ครับที่สตึกบุรีรัมย์นี่เป็นประจำอย่างนั้นก่อสร้างมาโดยพระมหาเจดีย์ผาน้ำย้อยนี่มีความกว้างความยาวเป็นปริมณฑลแปดเหลี่ยม
ครับ
กว้างยาวนี่101 เมตร101 เมตรให้เป็นมงคลนามกับจังหวัดร้อยเอ็ดเราทีนี้สูงนี่109 เมตรเดิมทีจะกำหนดสูง101เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าหลวงปู่ใหญ่ก็ปรารภว่า สร้างทั้งทีก็อยากจะให้เป็นสัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับผม
รัชกาลที่ 9 ต่อยอดได้ไหม
ครับ ครับผม
เอาจาก101 เมตรนี่เป็น109 เมตรเพราะฉะนั้นพระมหาเจดีย์ชัยมงคลผาน้ำย้อยมีความสูง109 เมตร นะครับ
ครับ ข้อมูลที่ท่านนักวิชาการที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงท่านให้ข้อมูลอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเจดีย์มหาชัยมงคลที่ท่านอาจารย์ปรารภนะครับ
ครับผม
ครับ
กับพระมหาเจดีย์ผาน้ำย้อยนี่ ขณะนี้ได้ถูกบรรจุเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก อันดับที่8อันดับที่8เป็นพระมหาเจดีย์ถ้าแยกออกมาเฉพาะมหาเจดีย์นี่จะเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ครับ
เพราะมีความ กว้างยาวความสูงนี่ใหญ่โต ใหญ่โตกว่าที่ใดๆในโลก แล้วก็มีความสวยงามมีความอลังการเป็นที่หนึ่ง
ครับ
เป็นที่หนึ่งของโลก
ครับ
แต่ถ้าจัดอยู่ในอันดับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกจะอยู่ในอันดับที่8ครับ
นะครับท่าน
นี่เป็นข้อมูลจากคุณอุดมถาวรพยัคฆ์ครับ
ครับนี่ถือว่าเป็นความภูมิใจของชาวพุทธนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับผมครับผม
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ หลายๆท่านรู้จักเจดีย์ชัยมงคลจริงๆแล้วนะครับท่านอาจารย์หลวงปู่ท่านเคยไปประเทศอินโดนีเซียนะท่านอาจารย์เนาะแล้วก็ท่านในช่วงนั้นท่านถือว่าท่านไปสำราญอิริยาบถนะครับและญาติโยมนิมนต์ไปเพราะเนื่องจากว่าท่านปฏิบัติศาสนกิจมามากนะครับแล้วไปอินโดนีเซียแล้วนะครับจากการไปที่อินโดนีเซียทำให้ท่านได้สร้าง
ครับ
เรียกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรท่าน